เนี่ยวันนี้คุณอดุล การไฟฟ้าเข้ามาน่ะ วันนี้เอาจริงหรือเปล่าเนี่ย เมื่อเช้ามีผู้หญิงโทรมาแล้วก็นี่เห็นรถการไฟฟ้ามา น่าจะใช่นะตอนนี้กี่โมงล่ะ ตอนนี้ เก้าโมงครึ่ง โอเคแจ้งไว้แจ้งไว้โอเคละ สวัสดีครับผู้ชม Pisit รายงานเรื่อง การติดตั้งไฟฟ้าเสาไฟฟ้า ซึ่ง Pisit ได้ขอขยาย เขตการไฟฟ้า กับการไฟฟ้าชะอำ นี่ก็มีรถเจ้าหน้าที่ นะน่าจะเป็นหัวหน้าควบคุม แล้วก็มี ทีมช่างที่จะมาปักเสาวันนี้นะฮะ ก็มีรถ รถเครนยก แล้วก็อีกคันก็เป็นรถ บรรทุกเสาเข็มมา ไม่ใช่บรรทุกเสาไฟฟ้ามานะวันนี้ก็เป็น เข้ามาเก้าโมง ซึ่งตอนนี้ก็เป็น ช่วง เก้าโมงครึ่งของวันเสาร์ที่เก้ากรกฎาคมสองพันยี่สิบสอง รายงานเบื้องต้น งานติดตั้งเสาไฟฟ้า ซึ่งขอขยายไปเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ที่ขยายน่าจะเป็น ตามที่ได้แจ้งไว้คุยไว้ก็ ขยายเสา จากถนนดำเส้นนู้นนะครับ ถนนดำเส้นนั้น ต่อเข้ามาถึง หน้าบ้านของผม นะ ตรงนี้ คือก็ไม่เกิน ขอบเขต ขอบเขตตรง เสาไฟ เสาโคมสีขาวนั่นนะครับ จบรายงานครับสวัสดีครับ เดินไปถามเจ้าหน้าที่กันหน่อยว่า วันนี้มา ปักเสาเนี่ย เขา เขาจะ ตัดไฟหรือไม่ เพราะตอนนี้ เด็กๆก็เรียนออนไลน์กันอยู่ นะเดี๋ยว ต้องไปสอบถามเจ้าหน้าที่อีกที ว่าเขาจะตัดไฟหรือไม่ นี่ครับท่านผู้ชม วิธีเจาะ หลุมเจาะ เจาะรูเพื่อ ใส่เสาเข็ม นั่นนั่นนั่น เขาจะมี เป็นแนวเสาที่เป็นสว่าน อยู่ที่ช่วงล่างนะครับ นะ เป็นจานเกลียวหมุนเพื่อเจาะลงดินไหนอยู่ไหนเอ่ย นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ย นี่อันนี้อันนี้แหม ถ่ายอันผิดนี่แล้วครับ กำลังเตรียมการ วัด ในระดับหรือยัง ตรง ตำแหน่งหรือยัง ถ้าตรงตำแหน่งเขาก็จะหมุนสว่านเจาะลงไปในดินนะครับ เพื่อให้เป็นรูเสาเป็นหลุมเสา เตรียมการนะครับนะครับ และ โอ้ยเจาะปืดอ้าวยังไม่ใช่นู่นนู่นตั้งเสาแล้วอันนั้นตั้งเสาแล้ว นี่ตั้งเสาแล้วเมื่อกี้คงเจาะไว้ก่อนนะหนึ่ง หนึ่งรูแรกหนึ่งหลุมแรก อ่าแล้วก็ พอเจาะเสร็จ รถเครนอีกคันที่บรรทุกเสามาก็ ยกเสาขึ้นปักลงหลุมนะครับ นั่นคือขั้นตอนวิธีการของการไฟฟ้าที่จะมาตั้งเสาขยายเขตให้เรา นะครับ รายงาน ต่ออีกช่วงครับเดี๋ยวมีเพิ่มเติมมาทำต่อ